สวัสดีครับ มาพบลุงอ้วน เจ็ดแปดเก้า Channel แล้วครับวันนี้ วันนี้ลุงอ้วนจะพามา ติดตั้งจอ Android พร้อมกล้องมองหลัง ใน BENZ C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ เพราะว่าจอเดิมสภาพเดิมเนี่ย อายุการใช้งานมันหมดไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูจอที่มากับรถว่าเขามีอะไรมาบ้าง จากเครื่องเล่นจอ ชุดควบคุมพวงมาลัยนะ จอเดิมสภาพเดิมเนี่ยดูไม่ได้ละพอหมดอายุการใช้งานไปแล้ว เราจะมาเปลี่ยนจอ Android วันนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีถอดวิธีติดตั้งกัน เดี๋ยวลุงอ้วนพาทำก่อนอื่นเราต้องใช้ไขควงหรือเหล็ก ที่มีขนาดพอดีกับรู สองรูที่อยู่ด้านข้างเนี่ยเพื่อกดกิ๊บลงนะกิ๊บตัวเนี้ยสองตัวเนี่ย กดลงเพื่อเอาช่องแอร์นี่ออกมาก่อน จากนั้นก็ถอด ชุดสาย ที่มากับ ชุดสวิตช์แอร์ ชุดช่องแอร์ จากนั้นก็จะมองเห็นน็อตสี่ตัวเดี๋ยวลุงอ้วนชี้ดู ก็ ถอดจอบนออกก่อน ดูตามช่างลุงอ้วนเลยนะลุงอ้วนจะถอดให้ดู น็อตเป็นหัวจำปา ถอดออกแล้วก็จะ สาสามารถยกจอออกมาได้ พอยกจอออกมาได้แล้วเนี่ยเราต้อง กดเอาจอเก็บเข้าไปในช่องเดิมมันก่อนเพื่อเราจะเอาไปเก็บไว้จะได้ไม่เกะกะ ตัวนี้มันใช้ไฟ เพื่อ บังคับจอให้เข้าออก ชุดสายเขาก็จะมีอยู่สองชุด จากนั้นเราก็มาถอด น็อตอีกสองตัวเป็นน็อต หัวจำปาเหมือนกัน นะใช้ ไขควงพิเศษ สำหรับถอดเขาโดยเฉพาะ หลังจากถอดน็อตบนแล้วเราก็มาถอดตัวครอบ ชุดสวิตช์แอร์ออก นะ ก็ถอดไม่ยากนะตัวนี้เป็นกิ๊บเหล็ก ก็ แข็งนิดนึงแต่ก็ออกได้ จุดนี้ก็จะมีน็อตสองตัวเหมือนกันนะก็ไขน็อตออก อ่าถอดออกมา ถอดออกมาเพื่อเราจะล้วงเข้าไปนะเพื่อดันวิทยุออกมานะไม่งั้นวิทยุจะค่อนข้างออกยาก จากนั้นก็ถอดสายออกมาวิทยุเดิมต้องใช้ได้นะถ้าใช้ไม่ได้เนี่ย ระบบจะไม่ทำงานเลย เพราะว่า จอ Android เนี่ยอาศัยกำลังขับหรือ power amp ของเดิมของรถเนี่ยเอามาใช้งาน เดี๋ยวลุงอ้วนพามาดูวิธีติดตั้งกล้องมองหลัง นะวันนี้ลุงอ้วนเลือกกล้องมองหลังที่เป็นแบบฝัง นะก็สามารถถอด อ ชุดครอบหลังออกมาแล้วก็เดินสาย นะ เดี๋ยวไปดูวิธีเจาะฝัง นะอันนี้คือเจาะฝังกล้องลงไปในช่องตำแหน่งที่เขามาร์กไว้อยู่แล้วนะ ก็สามารถติดตั้งกล้องแบบฝังได้เลย สวยตัวนี้ ติดตั้งเขาไปแล้วเนี่ยมุมมองชัดเจน นะ พอติดตั้งเสร็จก็ประกอบ เข้าไปให้เรียบร้อยเหมือนเดิม นะ เดี๋ยวลุงอ้วนพามาดูว่าติดตั้งแล้วมันเป็นยังไง ตัวสี่เหลี่ยมนี้ไม่ใช่นะต้องเป็นตัวนี้เป็นตัวกลมเนี่ย นะติดตั้งก็จะฝังมิดชิดเข้าไปในช่องเดิมเลย นะ BENZ C-Class W สองศูนย์สี่ Compressor อ่าเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่จะติดวันนี้ นะอันนี้เป็นหน้ากาก ตรงรุ่น BENZ W สองศูนย์สี่ ส่วนนี้เป็นชุดสายพร้อมกล่องแคนบัส ต้องมีตัวนี้ถ้าไม่มีสั่งงานไม่ได้ ดูชุดปลั๊ก ก็สามารถเสียบ ตรงได้เลย เพราะว่าชุดสายตรงรุ่นเนี่ยเขาออกแบบมา เป็นปลั๊กตรงรุ่น นะ ก็มีการ สลับสาย power amp นิดนึงนะ ก็กล่องแคนบัส เพื่อสั่งงานระบบควบคุมพวงมาลัย จำสายเข้าจุดเดิม ให้ครบแล้วก็ประกอบจอเข้าไป รูปทรงจอก็ติดตั้งเสร็จก็สวยงามเรียบร้อย ตำแหน่งมองชัดเจน นะ จุดยึด เกลียวปล่อยจุดยึดน็อตเนี่ยใช้ตำแหน่งเดิมเลย ดูด้านหลังชัดๆก็เรียบร้อยสวยงามนะ เครื่องเล่นเดิมก็สามารถประกอบเข้าไปได้เลยนะเก็บเข้าไปในช่องเดิม นะชุดแอร์ ชุด ปรับ ลมแอร์นะก็ประกอบเข้าไปในชุดเดิมเลยนะในช่องเดิมของเขา อยู่ตำแหน่งเดิมสวยงามเหมือนเดิม นะ เรียบร้อยเรียบร้อย ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะ สวยงาม มุมมองชัดเจน ลุงอ้วนถ่ายดู ทั้งซ้ายทั้งขวา ก็ จุดมองชัดเจน นะ หลังจากนั้นเราก็มาทดสอบกล้องมองหลังนะว่าใช้งานได้ไหม ระยะชัดเจนไหม กล้องมองหลังก็ชัดเจนสวยงาม ระยะก็พอดี เดี๋ยวลุงอ้วนให้ดูมุมไกลๆดู ว่า มันสูงไปไหมมันเกะกะไหมลุงอ้วนให้ดูแบบมุมไกลดูว่าเป็นยังไง ลุงอ้วนปรับ กล้องหลังให้ดูนะลองระบบควบคุมพวงมาลัยนะสั่งงานได้เหมือนเดิม ปุ่มต่างๆเซต ให้เข้า ไอได ก็สามารถสั่งงานได้ ทุกอย่างนะ ก็สามารถใช้งาน ร่วมกันกับจอ Android ตัวใหม่ได้เลยนะโหมดเลือกเลือกเพลงจาก ตัว control สามารถควบคุมสั่งงานได้เลย นะ ก็เรียบร้อย อ่าโอเค อ่า ใครที่ชอบสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ลุงอ้วนด้วยนะเวลาลุงอ้วนลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตามนะโอเคขอบคุณมากครับ